คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่ในเว็บ Slot2Play เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เกมนี้เลยครับผม Battleground Royale ครับผมในค่าย PG เด้อ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเควันนี้เราทุนที่ 30,000 บาทนะครับผมเป็นเริ่มต้นที่สัก1 บาทแล้วกันนะทุกคน เพื่อจะแลมๆนะครับ ไปลุยกันนะครับ เคสัญลักษณ์ scatter ก็เป็นรูปเครื่องบินนะครับ วันนี้จะได้จะโดนหรือเปล่าครับผมกับทุน 30,000 บาทครับผม ต้องจัดหนักดีเพื่อน อุ้ย scatter เกือบลงนะฮะ feature สุ่มครับเป็นตัว Y ฮะสวย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค สุ่มอีกรอบครับ หญิงหมวกชมพูครับผม แม่หญิงสวยปึ๊บโอ้โหอย่างแจม อย่างแจม ปึ๊บจึ๊บโอ้โหสวยๆโอ้โหดอกนี้งามๆกล่องพยาบาล โอ้โหกล่องพยาบาลต้องโดนแล้วเพื่อนสวย เต็มจอไปดี มีแสนแล้วมีแสนแล้ว โอ้โหชุดนี้ 97,000 เหลือจะเชื่อครับทุกคน โคตรแรงครับ <coughs> สุดมันสุดมัน ไปกันต่อไปกันต่อจ้ะ <coughs> กล่องพยาบาลอีกแล้วครับไม่โดน scatter ก็ยังไม่มานะครับ สองรอบสองรอบไอ้มาสองครั้งสองตัวสองตัว โอ้โห กล่องแอมโมครับผม อ้าว scatter ครับทุกคน โคตรมีลุ้น โอ้โห ไม่ได้ครับ เงียบกริบเงียบกริบจากแสนหายไปแล้วนะครับผม bet ตอนนี้เริ่มต้นที่ 3,000 ไอ้ 2,000 ฮะ โอเค combo เริ่มมา สั้นไปนิด ปืนฮะ ไม่โดนอีก สวยแล้วฮะ พยาบาลครับสวย ปัง ปัง โอ้โหเสียดายหมวกชมพูนะ อุ้ย 5,800 เอายังไงยังไง เหลือ 50,000 อีกแล้วครับทุกคน โหไม่แตกนี่ก็พอได้เลยนะ พอไม่แตกหน่อยก็พอได้เลยนะครับจากแสนกว่านะครับตกลงตกที่ 50,000 ละ โอ้โหแย่ว่ะ แย่ว่ะ แย่ว่ะ สวยครับตอนนี้ขอแค่แตกละเท่าไหร่ก็ได้โอ้โหเหลือ 20,000 กว่าบาทเพื่อน โอ้โหตุ้มกี้ได้แสนนะครับ เอ้ย เอาฟีเจอร์สุ่มครับ ฟืบสวย อุ้ย อุดอูดอุดอูดมาแล้ว combo เริ่มมาแล้วเพื่อน เคได้มา 17,000 บาทนะครับ ค่อยๆขยับมาแล้ว เหลือ 6,000 ครับทุกคน ช้ำชอกมาดิเอาหน่อย ปึ๊บ โอ้โห เอาค้างสวย scatter ลงมา จบไป โอ้โหยังอยู่ยังอยู่ ฟืบ scatter มาเพื่อนวันนี้จังหวะนี้ไม่ไหวแล้ว โห 2,000 สุดท้ายครับทุกคนขนลุกฮะ อุยถ้าไม่เข้านี่หมดตูดเลยนะครับทุกคนนะ ฟรีเกมมาแล้วครับผมลุ้นครับผมลุ้นเอาทุนคืนก่อนแล้วกันตอนนี้ 30,000 เอาให้ได้ก่อนนะฮะ กล่อง ammo ครับผมสวย ปัง ฟืบปังโอ้โห พอได้พอได้ พอได้เลยนะฮะ โอเค โอเค combo ดี combo ดีฮะ วายครับ โหเงียบกริบ สวย โหเงียบกริบ <coughs> รอบนี้เป็นโอ้โหพ่อหนุ่มเสื้อน้ำเงินสวยเต็มจอครับเต็มจอครับ28,000ครับ ฟืบสวยงามครับผมหมวกชมพูฮะ เต็มเต็ม จังหวะนี้เต็มเต็มครับโอ้โหแสนมาแล้วแสนมาแล้วเพื่อนแสนมาแล้วเพื่อน นี่ไงนี่ไงของจริงของจริง ไม่ได้โม้109,000ครับผมเมื่อกี้ยังเงียบอยู่เลยนะเจอฟรีเกมเข้าไปถลอกปอกเปิกหมดเลยนะครับ แล้วเป็น โอเคพ่อหนุ่มน้ำเงินอีกแล้ว โอ้โหไม่แตกว่ะ อะโม ไม่ได้ สุดท้าย ได้ไหม สวย จังหวะนี้สวย สวย โอเคจบฟรีเกมเรียบร้อยนะฮะฟรีเกมนี้ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย แสนนะมีหลักแสนนะครับ 71,700 นะ 71,700นะครับผมนะ โอเค ก็ ถือว่า พอได้นะฮะ ก็ยังน่าเล่นนะครับสำหรับเกมนี้ Battleground Royale นะครับผมนะได้ กำไรทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบ200,000นะ เพราะว่าขาดอีกประมาณ 15,000 16,000นะฮะถึงจะได้200,000นะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรครับทุกคนยังไงก็แค่นี้ดีกว่าเนาะสำหรับเกมนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ